ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3TV เอาไว้เลยอย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ของคำถามและก็ข่าวลือนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการต่อพรกฉุกเฉินแล้วก็จะมีการเพิ่มเงินเยียวยาอีก 1 เดือนนะครับจำนวน 5,000 บาท รวม เป็น 20,000 บาทนะครับผมที่ได้ไปแล้ว 15,000 บาท 3 เดือนนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ บางช่องข่าวนะครับที่ผมดูใน YouTube ก็บอกว่า เขาอนุมัติไปแล้วนะครับ แล้วก็บางช่องข่าวบอกว่าจะมีเพิ่มให้อีก 1 เดือนนะครับ สำหรับในส่วนของการคำถามนี้ครับผมขอชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับ ไล่เรียงตั้งแต่การต่อพรกฉุกเฉินนะครับ ที่ หลายช่องข่าวนะครับที่เป็นช่อง YouTube นะครับผม แต่ไม่ได้เป็นข่าวจากทางภาครัฐนะครับ ซึ่งก็ออกข่าวบอกว่า มีในส่วนของการเยียวยาเพิ่ม 5,000 แล้ว อีก 1 เดือนนะครับผม เป็น 20,000 บาท พร้อมกับที่ได้ของเก่าอีก 10,000 บาท 15,000 บาทไปแล้ว รวมกันเป็น 20,000 นะครับ ซึ่งข้อมูลความจริงตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องของ การวิเคราะห์ข่าวของแต่ละช่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าช่องใดนะครับที่ท่านไปดูแล้วนะครับ เขาบอกว่าอนุมัติเคาะแล้วอะไรพวกนี้นะครับ แจ้งตรงนี้ก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นความจริงนะครับ ตอนนี้ต่อพรกฉุกเฉินนะครับ แต่ไม่ได้ต่อเยียวยา 5,000 บาทเพิ่มนะครับ สำหรับตอนนี้ณเวลานี้นะครับ แต่อนาคต จะสามารถเพิ่มได้หรือไม่นั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางพรกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาเพิ่ม 5,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าทางรัฐจะให้จริงๆ เขาให้ตั้งแต่ต่อพรกฉุกเฉินเพิ่มตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับขอบอกได้เลยนะครับว่า เยียวยา 5,000 ในเดือนที่ 4 นี้ไม่เป็นความจริงนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ ทีนี้ หลายๆท่านมีคำถามว่าอ้าวแล้วพี่ ที่เคยออกข่าวไปมีการแจกเยียวยารอบที่ 2 หรือไม่ หรือการประเมินสถานการณ์นะครับ แล้วก็จะ 30,000 เป็น 6 เดือนจะอธิบายอย่างไรนะครับ เรื่องนี้นะครับผมขอตอบอย่างนี้นะครับ ก็คือ เริ่มตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ก็คือ 7 เมษายน 2563 นะครับครม.นะครับเห็นชอบนะครับจะเยียวยาจาก 30,000 เป็น 6,000 นะครับ จากหมื่นขออภัยครับจาก 15,000 เป็น 30,000 นะครับ เช็คได้จากสำนักทุกช่องข่าวเลยนะครับ ออกข่าวทุกช่องนะครับ เช็คได้เลย พอพรบอนุมัติเสร็จนะครับ 1-2 อาทิตย์ยกเลิกนะครับ ให้เหลือ 3 เดือนอย่างเดียว อีก 3 เดือนประเมินสถานการณ์นะครับแล้วก็ต่อมานะครับโควิดเริ่มดีขึ้น เขาก็ยังคงเอาไว้อยู่นะครับ แล้วก็รอดูประเมินสถานการณ์นะครับต่อมาจน จบเดือนมิถุนายนนะครับซึ่ง หมดการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนแล้วนะครับ ทางคุณอุตตมะนะครับซึ่งเป็นอดีต นายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ได้ เคยออกมาชี้แจงนะครับว่าจะไม่มีการเยียวยาต่อนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือน่าจะจ่ายแค่ 3 เดือนนะครับ อันนี้คือในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แจ้งเอาไว้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จากกรณีที่ สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับ ทั่วโลกของเราตอนนี้นะครับก็ยังระบาดหนักอยู่นะครับซึ่งประเทศไทยก็ยังมีการติดเชื้อเพิ่มนะครับจากการที่รับคนไทยเข้ามากลับเข้ามาที่ประเทศไทยนะครับผม ก็ติดมาจากต่างประเทศนะครับก็ยังมีติดเชื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังต้องประเมินสถานการณ์เฝ้าระวังใช้ชีวิตอยู่กับเชื้อโรคอยู่ตอนนี้นะครับผมก็คือพยายามปรับสมดุลนะครับ แล้วก็รอประเมินสถานการณ์นะครับผม นายกรัฐมนตรีนะครับผมได้ออกมาชี้แจงวันที่ 8 กรกฎาคม 2563 นะครับว่า มีเงินเยียวยาสำรองนะครับก็คือเยียวยาจาก 3 เดือนที่ยกเลิกเอาไว้นั่นแหละครับ มีเยียวยาสำรองพร้อมที่จะจ่ายหากมีสถานการณ์ที่ แย่ลงหรือไม่ดีขึ้นนะครับหรือมีการระบาดรอบ2นะครับนี่คือในส่วนของท่านนายกรัฐมนตรีแถลงการเอาไว้นะครับแล้วก็ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง คุณลวรณนะครับผมก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าหาก สถานการณ์ไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ มีการประเมินสถานการณ์ คลายล็อกเฟส 5 แล้ว นะครับ ทางในส่วนของทางกระทรวงการคลังก็จะมีการพิจารณานะครับในการเยียวยา โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับผมรอบที่ 2 ก็คือเป็นการเยียวยาเพิ่มสต็อกที่คนที่ได้เยียวยาไปแล้วซึ่งตรงนี้คุณลวรณก็แจ้งเอาไว้นะครับว่า ก็จะมีในส่วนของการประเมินสถานการณ์นะครับ เรื่องของคลายล็อกเฟส 5 ไปสู่เฟส 6 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในเรื่องของการแจกเงินเยียวยาเพิ่มนะครับ ต้องรอประเมินสถานการณ์อย่างเดียวนะครับตอนนี้นะครับซึ่งผมขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ เรื่องของการจ่ายเยียวยา 5,000 เพิ่มอีก 1 เดือนเป็นเดือนที่ 4 ตามพรกฉุกเฉินนะครับ ทางหน่วยงานของรัฐไม่ได้ตั้งเรื่องไว้เลยนะครับซึ่ง คงไม่ได้นะครับแต่ในอนาคตถ้าเกิดว่า เขาพิจารณาแล้วนะครับว่าประชาชนเดือดร้อนจริงเขาอาจจะให้นะครับอย่างไรนั้นก็ อยู่ที่อนาคตแต่ที่แน่นอนนะครับก็คือเรื่องของการ มีเงิน สำรองจ่ายเยียวยานะครับ3เดือนที่เคยได้อนุมัติเอาไว้นะครับ เมษายน 2563 นะครับว่า จ่ายไปแล้ว3เดือนอีก3เดือนรอประเมินสถานการณ์นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของงบสำรองการจ่ายเยียวยารอบที่2นะครับ หากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับอยู่ที่ทางกระทรวงการคลังอยู่ที่ทางครม.นะครับแล้วก็อยู่ที่การประเมินสถานการณ์นะครับว่าตอนนี้โควิดระบาดเป็นอย่างไรนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรนะครับต้องจ่ายเยียวยาเพิ่มหรือไม่นะครับ นี่คือเขาข้อมูลความจริงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินเยียวยานะครับเพราะฉะนั้นการจ่ายเงินเยียวยาจาก3เป็น6เดือนนะครับมีความน่าจะเป็นที่จะจ่ายเยียวยาเพิ่มมากกว่าการจ่ายเงินเยียวยาตามพรกฉุกเฉินเพิ่ม 5,000 เป็น1เดือนนะครับ ยิ่งถ้าเป็นช่องข่าวไหนนะครับที่ออกข่าวว่าเคาะแล้วอนุมัติแล้วนะครับจ่ายเพิ่มอีก1เดือนนะครับ 5,000 บาทเป็น 2,000 บาทนะครับไม่เป็นความจริงเลยนะครับ ตอนนี้ทางครม.แล้วก็ทางหน่วยงานของรัฐนะครับไม่มีการตั้งเรื่องการหารือเรื่องนี้เลยนะครับ มีแต่ในส่วนของการเกาะติดการประเมินสถานการณ์เท่านั้นนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ ครับผม โอเคครับก็ สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาข่าวคลิปวิดีโอนี้ วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ รับฟังข่าวสารที่แน่นอนหากไหนที่ไม่แน่นอนก็ฟังหูเอาไว้หูนะครับอย่าเชื่อมากนะครับเพราะทางครม.ยังไม่ได้มีอนุมัติอะไรต่างๆนะครับแค่มีข่าวลือออกมานะครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจากลากันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับฟังครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับสามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับแนะนำอย่าทักข้อความไปถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง 200-300 ข้อความนะครับมองไม่เห็นเลยนะครับข่าวโพลไปหมดเลยแนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับก็ช่วยๆกันเนาะนะครับข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ